สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันไหมคะ น้องก็เรื่อยๆอะค่ะ สบายดีแต่ว่าวันนี้รู้สึกหนาวหนาวอากาศหนาวมากเลย ฝนตก ทั้งวัน เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุดนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อพอดีอยากจะ มา แนะนำตัว ให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รู้จักน้องเพิ่มมากขึ้นนะคะเผื่อ เพื่อนๆอยากจะ ถามว่า น้องมาอยู่สกอตแลนด์ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ ตอนนี้3:21แล้วนะคะ อยู่บ้านคนเดียวค่ะ ไม่คนเดียวหรอกอยู่กับลูกแมว <laughs> ลูกแมวเขานอนหลับ พอดีนั่ง ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วพอดีไม่รู้ทำอะไร นั่งเฉยๆทำความสะอาดบ้านอะไรทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เลยตั้งใจอยากจะมานั่ง คุยกันกับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องนะคะ คือ ยังไงล่ะจะเริ่มต้นแบบไหนดีอะอยากจะบอกเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องว่า แรงบันดาลใจที่ที่น้องที่ให้น้องอยากทำ YouTube ก็คือว่า น้อง พักงานมาประมาณเกือบสัก 6 เดือนแล้วค่ะตั้งแต่โควิดระบาดใหม่ๆอะค่ะ แต่ว่าทางบริษัทเขาจ่ายให้ทุกเดือนนะคะ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็พอ ไปได้นะคะ ทุกๆเดือน ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ น้องทำงาน ขายของฝากสกอตแลนด์นะคะ ถ้าไม่มีโควิดอะถ้าเมืองที่น้องอยู่อะเขาชื่อเมืองเอดินบะระนะคะ นักท่องเที่ยว เยอะมากเลยค่ะ ยิ่งเฉพาะหน้าท่องเที่ยวหน้าเดือนเดือนสิงหาทุกๆปีอะมันจะเป็น เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับเทศกาลของเมืองเอดินบะระนะคะ นั่นแหละ ก็อาจจะมีทั้งเดือนเลยนะคะ ก็โอ้ยคนเยอะมากเลย เวลาเดินทางไปทำงานก็ค่อนข้างจะใช้เวลา หลาย หลายไม่ไม่ไม่หลายชั่วโมงนะ แต่ว่า มันค่อนข้างจะเสียเวลาสัก เกินกว่าปกติอะค่ะ อย่างสมมุติว่า ปกติแล้วไปถึงร้านก่อนครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเดือนสิงหานะ มันแบบผู้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันไง ถนนมันก็แออัดเนาะ คนเยอะอะ ก็เดินกว่าจะไปถึงร้านก็แค่ลงจากรถลงจากตรงที่จุดพักรถอะค่ะ เขาเรียกอะไร bus stop อะเนาะ นั่นแหละ ตรงรถบัสที่เขาหยุดให้ลงอะค่ะ ก็เดินจากร้านถ้าปกติแล้วเดินไปที่ร้านก็แค่ 5 นาทีเอง แต่ว่าถ้าเป็นเดือนสิงหานะ แบบคนมันเยอะไง แออัดเยียดเยียดก็เดินไปถึงร้านก็ประมาณเกือบใช้เวลานะแค่ไม่ไกลเลยอะ่ะ ก็ใช้เวลาเกือบสัก 20 นาทีอะค่ะ แบบคนมันเยอะกว่าจะขยับตัวได้อะมันต้องแบบว่าใช้เวลานิดนึงอะค่ะ แต่ก็ไม่เคย late นะคะ ไปทำงานไม่เคย late เลย แล้วก็ได้เพื่อนร่วมงานดี แล้วก็ได้หัวหน้าดีอะค่ะทำงานก็ได้อยู่กับบริษัทนี้ได้มา 3 ปีแล้วค่ะ 3 ปีกว่าแล้ว ก็ดีนะคะ ก็ผู้จัดการเขานิสัยดี นั่นแหละ แล้วก็ขายของก็ขายของเก่งนะ เห็นอย่างเงี้ยน้องขายของเก่งนะ คุยกับลูกค้าต่างประเทศมาทั่วทุกทั่วแดนเลย ประเทศสเปน ประเทศอิตาลี ประเทศอเมริกา ประเทศบราซิล ประเทศไทย ประเทศจีน ประเทศทั่วทุก ทั่วทุกทุกประเทศอะพูดง่ายๆอะเขาจะมารวมตัวกันมาเที่ยวกันอะเดือนสิงหา คนที่ขายของอะเขาก็คอยเดือนนี้ค่ะ เดือนสิงหาทุกๆปีเลยอะกอบโกยโอ้ยได้เงินไม่รู้เท่าไหร่อะอย่างที่น้องขายของอย่างเงี้ยก็เป็นแคชเชียร์เนาะก็ทั้งขายทั้งเสิร์ฟลูกค้าเนาะก็แล้วก็ปิดร้านปิดอะไรอย่างงี้ก็วันหนึ่งนะเฉพาะเดือนสิงหานะวันหนึ่งอะได้7-8,000 ปอนด์นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ นั่นแหละ พอดีแบบบางวันก็เกิน7-8,000นะคะ นั่นแหละ แล้วก็บริษัทที่น้องทำเนี่ยมีเยอะมากเลย มีหลายร้านมากเลยอยู่ทั่วทุกทั่วแดนเลยอะมันเยอะอะ มีหลายสาขาว่างั้นเถอะค่ะ ก็ ก็อยากจะมาคุยแนะนำตัวเองคุยคร่าวๆให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนะคะ ก็ถ้ายังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกพูดวกไปวนมาก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็แบบว่ามือใหม่หัดทำนะคะ ก็พยายามจะพูดให้คล่องแคล่ว ให้ชัดเจน ให้พ่อแม่พี่น้องจับใจความได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ รักและเคารพพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เมตตาและกดเข้ามาดูช่องของน้องนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ